สวัสดีครับ สวัสดี FC 168 Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมี BMW E28 หลาย ๆ คนอาจจะไม่คุ้นตากันนะ เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถยุค 80 เลยปี 1983 หรือเทียบพศไทยนะครับ ก็อยู่ที่ปี 2527 ครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี ถามว่ารถคันนี้หายากไหม ไม่มีบนท้องถนนนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ restore ใหม่ แล้วก็อะไหล่แต่ละอย่างเบิกยากมากครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ พบกับโต้ง 168 เช่นเคย วันนี้ผมก็อยู่ที่เต็นท์รถคลองหลวงครับ ที่ปทุมธานี มีโอกาสมารีวิวรถของพี่ชายครับ เป็นรถเก่าเก็บครับ restore ใหม่ทั้งคัน ตัวนี้จะเป็นตัว 520i นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี อะไหล่แต่ละชิ้นนะครับ เก่าเก็บทั้งนั้น แล้วก็ไม่สามารถเบิกได้แล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับ แล้วก็รายละเอียดทุกตัวทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู งานนี้รถหายากอยู่ที่นี่ในส่วนหนึ่งที่แห่งนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถครับสำหรับ BMW E28 คันนี้ครับ รถสวยมากนะ เพราะว่าพี่เขาได้ restore ใหม่ทั้งคันเลย สภาพทั้งภายในภายนอก body สวยๆ ทั้งนั้นครับ ที่อยู่ในเต็นท์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมีโอกาสขอรีวิวคันนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูรถกันเลยครับไป ในช่วงนี้เรามาดูรถเก่าเก็บกันบ้างครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูรถหายให้ดูนะครับ เป็นขวัญตาขวัญใจใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับ BMW E28 ย้ำนะครับเป็นรถ 80 ครับ ปี 1983 ครับ รถหายากมากครับ นี่ฮะรถหายากมากครับ ภายในสวยมากแล้วก็กันชนหน้านะครับ เบิกใหม่เบิกมานานแล้วด้วย เก็บมานานมาก แล้วก็ให้ป้ายทะเบียนสวยไปด้วยครับ ในราคาย่อมเยาย่อมเยามากนะครับ อย่าดราม่าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นรถเก่าเก็บนะครับ ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับ หนึ่งในประเทศไทยอยู่ที่นี่ครับ สวยๆ แบบนี้ restore ใหม่ทั้งคัน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ทั้งภายในแล้วก็ห้องเครื่อง แล้วก็ด้านหลังครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันก่อนครับ เรามาดูห้องเครื่องกันครับ ก็หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะครับ ฝุ่นเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถเก่าเก็บอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีครับ 6 สูบนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ตรงเล่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสตัว 520i แท้นะครับ เป็น 6 สูบสมัยนั้น ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าแรงนะในยุค 80 แรงมากในยุค 80 นะครับ แล้วก็สมรรถนะเนี่ยก็ถือว่าโอเคมาก ดีมากยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ BMW สำหรับรถคันนี้ครับเป็นรถเก่าเก็บจริงๆครับ สติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบหมดนะครับ สวยมากครับ แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยทำเป็น restore ใหม่ทั้งคันนะครับ นี่ครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากนะในรถยุค 80 นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าที่เบิกใหม่นะครับ ไฟหน้าของแท้นะ เบิกแท้ครับกันชนหน้าแท้ครับหาไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ให้ป้ายทะเบียนสวยไปด้วยนะครับสำหรับที่ผมบอกไปนะครับ ย้ำอีกทีนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถสะสมนะครับ เป็นรถสะสมที่หายากครับ หายากแล้วก็มาอยู่ที่นี่ 1 คันนะครับ ปี 2527 นะครับจดทะเบียนตรงปีคือปี 2527 เลยนะครับ ป้ายก็จะเป็นป้ายที่กรุงเทพมหานคร ให้เลขสวยไปด้วยครับสำหรับดีไซน์ของ 520i ในรถยุค 80 นะครับ รถเก่าเราต้องเข้าใจครับ รถเก่าเนี่ยราคาไม่มียืนพื้นแล้วนะครับ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนที่เขาอยากได้ไปสานฝันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้รถเก่าเก็บแบบนี้แล้วสภาพสวยๆ ผมยกให้คันนี้เลยเพราะว่าคันนี้ restore ไปเยอะมาก แล้วก็อะไหล่แต่ละอย่าง เบิกค่อนข้างยากมากครับ รถพี่เขาเนียนมากนะครับ แม้กระทั่งไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายของแท้นะครับ ที่เบิกใหม่แล้วเป็นรถเก่าเก็บจริงๆครับ เพราะว่าไฟท้ายเนี่ยโครเมียมอะไรก็ยังเงาอยู่นะครับ กันชนหน้ากันชนหลังเป็นโครเมียมที่ยังเงาอยู่ แล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับ ท่อตรงนี้นะครับดีไซน์ก็จะออกตรงกลาง ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าของมันเป็นของเก่าเก็บของพี่ชายนะครับ ก็ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ด้านกุภายในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของ BMW เดิมเลยนะครับ สวยมากนะ รถที่สมบูรณ์สมบูรณ์อย่างนี้หายากมากครับ เราต้องระวังนิดนึงนะ เวลาถอดเวลาอะไรเงี้ย นี่ครับ เสน่ห์ของคันนี้ครับ อุปกรณ์ยังครบหมดครับ เพราะว่าเป็นรถเก่าเก็บจริง ๆ นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดเลย นี่คือของตรงรุ่นของ BMW ในยุคนั้นนะครับ นี่ครับ เป็นรถเก่าที่สะสมจริง ๆ นะครับ สวยมาก เสน่ห์คันนี้ก็อยู่ที่ภายในเหมือนเดิม สำหรับรถที่มีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์อยู่ที่ body และภายในครับ แล้วก็พวก accessory ต่างๆ พวกกุรอยกุอะไรต่างๆ นี่ครับ เป็นของสะสมของพี่ชายทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกุพรมอะไรครบหมดนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่น ปิดนุ่มนะครับสำหรับภายในนะครับคลาสสิกมากๆครับ ตั้งแต่เรื่องพวงมาลัยไมค์ภายในเบาะนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ เป็นรถเก่าเก็บที่หายากมากๆ รุ่นเก่าๆนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่าตอบสนองแล้วก็ความเสถียรเนี่ยมันอยู่ที่มือเราเลยนะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังเป็นกระจก manual อยู่นะครับ ก็ยังไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรมากมาย ก็สามารถดูแลง่าย ก็ดูแลง่ายมากๆครับ ตอนนี้คือปล่อยนะครับ ตอนนี้คือปล่อย ในราคา 700,000 บาท มาดูด้านหลังครับ คนนั่งตอนหลังครับ รถไม่ได้ใช้เลยจริงๆนะครับ ตอนนี้คือฝุ่นเยอะมากนะครับ แล้วก็ด้านในภายในนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังแท้ของ BMW ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ เพราะว่ารถคันนี้ได้ restore ใหม่อยู่ที่นี่มานานมากนะครับ FC อยากให้รีวิวคันนี้นะครับ คันสีขาว รีวิวให้ดูแล้วครับ แล้วก็พวกภายในอะไรยังสมบูรณ์มากนะครับ รถไม่ได้ใช้เลยนะครับ รถไม่ได้ใช้เลย นี่ครับคลาสสิกมากๆครับ เพราะกระจกก็ยังเป็นมือหมุน มาดูด้านซ้ายของตัวรถกันหน่อยครับสำหรับเสน่ห์รถ 80 รถ 90 ต้องอยู่ที่ภายในครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ภายในคันนี้พรมอะไรสวยหมดนะครับ แล้วก็แอร์ระบบแอร์ได้ restore ใหม่ทั้งหมดทำใหม่ทั้งหมดครับ เริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ถ้าใครเอาไปนะครับ ก็พร้อมที่จะเก็บสะสมได้เลยสำหรับตัวข้างในนะครับคอนโซลนะครับคอนโซลก็มาดูภายในคลาสสิกมากครับ ระบบน่าจะใช้ได้หมดครับ เพราะว่ารถพี่เขาได้เก็บเนียนมากๆ แล้วก็วัสดุภายในทุกอย่างยังอยู่ครบหมดครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเรื่องพวกเครื่องเสียงนะครับ ไฟเข้านี่ครับยังมีสัญญาณไฟอยู่นะครับ แต่แบตเตอรี่หมดนะครับรถแบตเตอรี่หมด ผมว่าใช้ได้นะ ผมว่าใช้ได้แน่นอน ตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงก็จะเป็นของ BMW ยังอยู่ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็พวก Air Accessory ต่างๆ ยังใช้งานได้ครบหมดนะครับ เนี่ย สวยมากครับ รถถือว่าสมบูรณ์มากนะ ช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักครับ เราต้องทำเบาๆ เราต้องทำเบาๆนะ เดี๋ยวหาซื้อไม่มีนะ สวิตช์อะไรต่างๆ นาฬิกายังใช้ได้ครบนะครับ แล้วก็เลือกพวกเรือนไมล์อะไรต่างๆ ผมมองว่ายังใช้ได้นะ แล้วก็ยังสวยงามมากนะครับ สวยมากจริงๆเลยนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ ดูจากตรงพวงมาลัยเนี่ยโหโคตรสวยมากนะครับ ตัวนี้เครื่อง 6 สูบด้วย เป็น 520i แท้ด้วยนะครับ BMW E28 นะครับ สวยมาก พวงมาลัยสวยมาก คอนโซลสวยมากนะครับ นี่ครับ คอนโซลสวยมาก โอเคเลยนะครับ หาดูที่ไหนไม่มี นี่ครับ ประตูปิดนุ่มนะครับ ประตูปิดนุ่มทุกบาน แล้วก็พวกเส้นสายนะครับ body สวยมากครับ ล้อแม็กก็ตรงรุ่นครับ รถไม่ได้ใช้จริงๆครับ ยางก็เปลี่ยนมาใหม่ ยางนี้ปี 2020 เหมือนกับว่าอยากจะเอาออกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหนื่อยละ เก็บรถมีหลายคันนะครับสำหรับรถพี่เขามีหลายคันมาก เป็นรถเก่าเก็บ อันนี้รถที่ผมขายออกมานะครับ ที่วันนั้นที่ผมมาถ่ายให้ดูลูกค้าอยากเห็นคันนี้ ผมก็มาถ่ายให้เลย จัดให้เลยครับ จัดให้แบบเต็มๆนะครับ รถสวยมากครับ Restore ใหม่มันสวยแบบนี้แหละครับ ด้านล่างนะครับ พวกเบาะพวกพรมนะครับ สะอาดมากเป็นรถเก่าเก็บจริง ๆ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ว่าผมมองว่ามันก็ใช้งานได้ครบหมดแหละนะครับ เป็นรถที่เก่าแล้วเก็บน่าเก็บมากๆนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับสำหรับรถเก่าแบบนี้ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับ สมบูรณ์มาก เบรกมือใช้งานได้ครบครับ ถุงเกียร์สวยงามมากนะครับ เกียร์ก็เข้าง่ายนะครับ ตรงนี้ยังครบหมดเลย ไม่มีแตกนะครับ แล้วก็จุดบุหรี่อะไรยังครบหมดนะครับ ใช้งานได้ครบหมด นี่ครับ ยุคเก่า มันไม่มีหนังนะ จะเป็นคล้ายๆเป็นขนแปรงอะครับ เอามาทำอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คอรถเก่า ไม่มีความรู้เรื่องรถเก่ามากมายอะไรมากมาย แต่พี่เขาเล่นรถแบบลึกมากนะครับ พี่เขาเล่นรถแบบลึกมาก แล้วก็ FC ให้มาถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมถ่ายคันใหม่ ๆ ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่รถสวยมากจริงๆครับ รถน่าเก็บมาก อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคันนี้ครับ คันนี้พี่ขายนะครับ พี่เขาขายนะครับสำหรับกระจังหน้านะครับ ไม่มีแตกด้วยนะครับ สวยมากจริงๆครับ รถเก่าเก็บที่หาได้ยากแล้วนะ หาดูได้ยากมากนะครับ มีหลายรุ่นนะครับที่นี่ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาต่อรองราคาพี่เขาได้เลย สำหรับ FC 168 Channel ครับ ต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาตลอดครับ โอเคครับสำหรับรถ BMW E28 คันนี้ครับ หลายๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นหรอก ไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันหรอก เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับมันก็อยู่ในยุค 80 นะครับ ไม่ถึงยุค 90 นะ เพราะว่ารถรุ่นนี้เก่ามากๆ แต่สภาพที่อยู่ในสภาพที่มันสมบูรณ์สำหรับคลิปนี้ผมก็รีวิวให้ดูแบบตื่นตาตื่นใจนะครับ รถหลายๆ คนอาจจะไม่เคยเห็น แต่มันอยู่ที่นี่ 1 คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับพี่เขา restore ใหม่ทั้งคันอะไหล่ส่วนใหญ่เบิกใหม่ทั้งคัน แล้วก็เบิกหายากแล้วด้วยนะครับ คันนี้พี่ชายเขาตั้งไว้ในราคาที่ 700,000 บาท ภายในสวยมาก ห้องเครื่องสวยมาก restore ใหม่ทั้งคัน เครื่องยนต์ดีมาก เป็นรถเก็บจริงๆครับ เพราะว่าไม่ได้ขับแล้วก็ไม่ได้ใช้งานเลย เครื่องดีครับ แล้วก็body สวยมากครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ คันนี้เอกสารพร้อมโอน ให้เลขสวยไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ